และสำหรับช่วงนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมค่ะขึ้นเหนือไปสักนิดนึงนะคะไปที่จังหวัดพิจิตรนะคะไปสักการะหลวงพ่อทันใจนะคะณวัดวังทรายพูนนะคะและที่สำคัญค่ะไปกราบหลวงปู่สวนนะคะพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมที่เป็นที่เคารพศรัทธานะคะของชาวอำเภอวังทรายพูนค่ะแล้วก็ไปร่วมงานนะคะอายุวัฒนมงคล เก้าสิบสี่ ปีเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมงานฉลองอายุวัฒนมงคล เก้าสิบสี่ ปีหลวงพ่อสวน วัดวังไสภูล จังหวัดพิจิตรไปติดตามชมกันเลยครับ
วัดวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรตั้งเป็นวัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีพระสารีริกธาตุให้กราบไหว้บูชา มีพระพุทธรูปหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่ ถือเป็นศูนย์รวมใจของชาวอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อสวนปัญญาปสุโต หรือพระครูวิจารณ์อรรถกิจ อดีตเจ้าคณะอำเภอกิติมศักดิ์ เป็นเจ้าอาวาสวัดวังทรายพูน เป็นพระน้องชายแท้ๆของหลวงปู่นวลอัคคธรรมโม เกจิดังแห่งวัดศรีสุทธาวาส หรือวัดหนองจอก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร จำพรรษาอยู่วัดวังทรายพูนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นพระอาวุโสที่มีจริยวัตรสมถะ เรียบง่ายสันโดษ และชอบปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่อย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติสมณกิจของสงฆ์อย่างมิได้ขาดตกบกพร่อง ปัจจุบันอายุ เก้าสิบสี่ ปี ห้าสิบสอง พรรษา มีความเมตตาสูงเป็นที่เคารพศรัทธาของลูกหลานชาวอำเภอวังทรายพูน และเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวอำเภอวังทรายพูน ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดงานฉลองอายุวัฒนมงคล เก้าสิบสี่ ปี หลวงปู่สวนปัญญาปสุโต พร้อมกับจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญเจริญพรหลวงปู่สวนปัญญาปสุโตรุ่นแรกขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ลูกศิษย์
เป็นอุปัชฌาย์มีการพัฒนาวัดวาอาราม สร้าง ศาลาบ้างเห็นอาตมาเห็นศาลาเก่าผุพังก็ สร้างศาลาใหม่ และกุฏิแต่ก่อนก็มีกุฏิไม้นะสร้างมายี่สิบปีสามสิบปีแล้วอ่ะนะเพื่อผุพังก็เลยอาตมาก็สร้าง ศาลาใหม่นะศาลาใหม่ เมื่อสร้างมาสร้างมาเห็นหลังคาโบสถ์ชำรุดทรุดโทรมก็เปลี่ยน หลังคาอุโบสถบ้างทาสี ถ้าหากเกิดศรัทธาขึ้นก็เลย สร้างพระมหาเจดีย์ไว้ที่ด้านเหนือของพระอุโบสถ
จากดำริของหลวงปู่นะฮะท่านอยากจะสร้าง ห้องรับรองพระเถระ ซึ่งตอนนี้ก็คืบหน้าไปมากแล้วนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ลูกศิษย์ลูกหาและก็ผู้ที่ร่วมบุญในเหรียญเจริญพรรุ่นนี้ด้วยครับ
เอกลักษณ์พิเศษของหลวงปู่สวนเนี่ยท่านจะ ภาพหน้าของท่านเนี่ยจะนิ่งมีเมตตา แล้วแววตาของท่านเนี่ย จะมีเมตตามาก โหนกคิ้วของท่านเนี่ยจะสวย ดูมีเอกลักษณ์นะแล้วก็เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญเจริญพรรุ่นแรกที่มีเอกลักษณ์ของหลวงพ่อสวนเลย ก็ ฝากติดตามแล้วกันครับเหรียญรุ่นนี้น่าเก็บน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งครับ
ผมเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่ ก็ได้เข้ามากราบหลวงปู่นะครับ ได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา
ก็เรียนเชิญท่านมีศิษย์ศรัทธาทุกท่านนะครับมาแวะมาที่วัดวังไสภูลนะครับ มากราบหลวงปู่สวนนะครับ
คณกิจมัชฌิมารายงาน